ชีวิตมนุษย์ เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ความสุขและความทุกข์เกิดขึ้นหมุนเวียนสลับกันเป็นธรรมดาของโลก ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ พระพุทธศาสนาได้ชี้แนวทางให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอย่างสงบสุข และหลุดพ้นจากความทุกข์ โดยผ่านการฝึกฝนยกระดับจิตของตนให้อยู่เหนือโลก โดยไม่ยึดติดกับคน สัตว์ สิ่งของมากจนเกินไป และปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น ในโลกธรรมทั้งแปดประการ อันได้แก่ มีลาภได้ก็เสื่อมลาภได้ มียศได้ก็เสื่อมจากยศได้ มีคนนินทาได้ก็มีคนสรรเสริญได้ มีสุขได้ก็มีทุกข์ได้ การเข้าใจในธรรมทั้งแปดประการนี้ ช่วยให้จิตใจสงบเย็นไม่หวั่นไหว ต่อความผันแปรของชีวิต